You love me, put no one above me. These bitches wanna judge me, but I don't care.
ครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้น TleTRacing นะครับ นะวันนี้เราก็จะมาล้างโกเมนนะครับนะผู้ชมนะก็ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะล้างโกเมนแบบคลิปสไตล์ชิวๆให้ดูแล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากนะครับโอเคไปดูกันเลย เพราะว่าไปเยอะสุดเลยนะครับ ครับแล้วก็เริ่มล้างจาก ชุดสีนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ผมใช้น้ำยาล้างรถแบบล้างแล้วมันจะเคลือบสีให้นะครับผมมันจะเงา ไม่ต้องแว็กก็ได้นะครับ เราจะเริ่มจากชุดสีไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเพราะว่า ชุดสีเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเราเอาไปถูลงถูล้อแล้วมีขี้ดินเนี่ยแล้วเรามาถูชุดสีมันก็จะลอยเป็นลายเป็นลายเป็นรอยนะครับ นะ นะครับเราก็จะมาถูฝั่งขวากันนะครับ ก็ ถูชุดสีไปก่อนนะครับผมถูชุดสี แล้วก็
<laughs>
ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะฉีดน้ำล้างกันเลยนะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราฉีดเลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรา โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ล้างเสร็จตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าเราเพิ่งมา ถ่ายให้ดูนะครับ ก็คือผมเช็ดอะไรเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า คือมันก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ยังเช็ดไม่ดีเท่าไหร่นะครับ นะครับ ครับผมก็เช็ดแล้วก็ปล่อยรถไว้แบบนี้นะครับ เพื่อให้มันตากลมนะครับผมนะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากผมก็ ล้างรถชิวๆนะครับผมเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ตากตากไว้จนมันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามัน มันตอนเย็นแล้วนะครับ นี่ดูบรรยากาศ ตอนเย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะทุกคนนะ ก็ ปล่อยรถทิ้งไว้แบบนี้นะครับผมเช็ดอะไรให้เรียบร้อยไม่ให้มาทิ้งคราบนะครับ ก็ เอาไว้แบบนี้นะครับผมนะ ก็เช็ดผมใช้ผ้าเช็ดประมาณห้าผืนเลยนะครับ ก็จะมี เอ่อซับชุดสีให้มันน้ำสนิทออก แล้วก็เช็ดแห้งอีกทีนะครับ แล้วก็เคลือบเงา แล้วก็เช็ดแห้งเช็ดแห้งอีกที นะครับแล้วก็ผ้าเช็ดล้อแยกต่างหาก ผ้าเช็ดอะไรแยกต่างหากนะครับ คือผมเป็นคนดู ผมเป็นคนที่ละเอียดมากนะครับผมนะ ครับดูดูดูผ้าดูผ้าเห็นไหมดูผ้านะโคตรเยอะเห็นไหมเออนะครับก็ ผมเป็นคนที่ใส่ใจนะครับผมนะคือสำหรับการล้างรถผมเป็นคนที่แบบใส่ใจมาก นะครับก็คือจะเช็ด ผ้าห้ามเช็ดรวมกันนะ เพราะว่ามันจะทำให้รถเป็นรอยได้นะครับ ถ้าเอาผ้าเช็ดล้อมาเช็ดชุดสีเนี่ยมันก็ทำให้ชุดสีเป็นรอยนะ ก็คือต้องแยกผ้าไว้เป็นส่วนเป็นส่วนเลยนะครับนะ เฮ้ยเหนียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับรถ ที่ผมล้างโกเมนล้างล้างโกเมนวันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับท่อก็เคลือบเงาแล้วนะครับเนี่ย นะครับท่อโบ้สวนดอกไม้นะครับ ก็เดี๋ยวหมุนล้อหน้าให้ดูสักเล็กสักน้อย นะครับ ก็นี่ลูกปืนล้อมันแตกเลยนะครับผมอันนี้มันเปลี่ยน นะครับ นี่หมุนเบาๆนะครับไม่ได้หมุนแรงมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนอะไรก็ สามารถเม้นไว้ได้นะครับผมนะ ก็ ไม่มีคลิปจะลงไม่มีเอ่อคลิปคอนเทนต์ไม่ออกเหมือนกันนะครับ ก็ว่าจะมาสอนทำ เอ่อ ยูบ็อกเตี้ยนะครับยูบ็อกเตี้ยผมทำไปแล้วแหละ แล้วก็สามสอนทำบังโคลน หลังให้มันทรงเชงให้มันทรงสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ใครอยากรู้วิธีการแบบว่า อยากโหลดหน้าสุดตัดแผงคอโหลดสุดแกนเลยเนี่ยเห็นไหม แบบล้อติดแผงคอเลยนะครับ ก็แล้วอยากใส่บังโคลนชิ้นดำข้างหลังนะครับทำแบบไหนนะครับ ก็คือว่า ผมจะถ้าทุกคนอยากรู้ก็บอกมาครับผมมาสอนนะครับเนี่ยเห็นไหมรอยผมปาดนะ ผมก็ปาดหลบล้อแล้วก็เลาะข้างในออกนะครับ ถ้าใครอยากเห็นเป็นยังไงก็ มิ้นมาได้นะผมนะเออเดี๋ยวผมสอนทำนะครับผม หรืออยากให้เอ่อเจาะลึกตรงไหนเกี่ยวกับรถนะครับ ก็บอกได้นะครับ ก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ นะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะก็ ขอบคุณที่ดูกันนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ